สวัสดีครับพี่บอมและนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีครับพี่บอม อ่าก็
โอเคเชิญเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมีเป็น report นะครับของหุ้น ITC หลังจากที่เราได้ไป Analyst Meeting นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยประเด็นหลักในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นรีวิวนะครับผลประกอบการของงบในไตรมาสสี่แล้วก็ Outlook ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองเนี่ยทาง ITC เนี่ยก็ได้ตั้งเป้านะครับการเติบโตหลักๆเนี่ยมีอยู่สามส่วนหลักด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ย ITC ก็ได้ตั้งเป้าหมายการเติบโตของรายได้นะครับที่ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะหนุนด้วยการขยายช่องทางนะครับใน Channel ของ Private Label ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยก็มีสัดส่วนยอดขายอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ทั้งหมดก็จะเน้นการขยายทั้งในอเมริกานะครับแล้วก็ยุโรปเองด้วยนะครับโดยในฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็จะเน้นในการนำเสนอของสินค้าใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของ Premium Product นะครับรวมถึงการบุกตลาดใหม่ในกลุ่มประเทศลาตินอเมริกานะครับ ในขณะที่ฝั่งยุโรปเองเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีสัดส่วนของตัว private label ที่ยังน้อยนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะเติบโตจากการส่งออก สัตว์นะครับที่มีคุณภาพสูงเทียบเคียงกับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับโดยยังคงเน้นผลิตภัณฑ์จากในกลุ่มของอาหารสัตว์แบบเปียกนะครับขนม functional food นะครับเพื่อที่จะต่อยอดไปยังกลุ่มผลิตภัณฑ์ของอาหารเสริมต่อไป ส่วนที่สองเนี่ยทางผู้บริหารก็ได้ตั้งเป้าการเติบโตของกำไรขั้นต้นนะครับที่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากในปีที่แล้วซึ่งก็จะ imply นะครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลงจาก ในปีที่แล้วเล็กน้อยที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่หากว่าถ้าเราไม่รวมในส่วนของรายการพิเศษจากรายการตั้งสำรองนะครับอัตรากำไรขั้นต้นในปีที่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่สามเนี่ยบริษัทก็ได้ตั้งเป้าค่าใช้จ่ายในส่วนของ เอส จี แอนด์ เอ นะครับที่ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้รวมค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าที่ปรึกษานะครับสำหรับการ transformation project ภายในองค์กรซึ่งก็จะลดลงจากในไตรมาสที่สี่ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากมีส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นค่าใช้จ่าย fixed cost ที่ทางบริษัทได้ทำการ front load จ่ายไปใน quarter สี่ที่ผ่านมาแล้ว ประเด็นถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของความกังวลนะครับเรื่องการขึ้นภาษีนำเข้าของทางสหรัฐอเมริกานะครับที่อาจจะเพิ่มขึ้นซึ่งทางผู้บริหารเองก็ยังมีความมั่นใจนะครับแล้วก็ไม่ได้กังวลต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากภาระค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นจากภาษีในส่วนนี้เองเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะถูกส่งผ่านไปยังลูกค้าอยู่แล้วนะครับเนื่องจาก agreement เนี่ยการซื้อขายเนี่ยก็จะเป็นแบบในส่วนของ cost plus นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยราคาสินค้าของบริษัทก็มีราคาที่ดีนะครับแข่งขันได้ในตลาดทำให้ ลูกค้าเองเนี่ย ส่วนหนึ่งลูกค้าก็ยังไม่สามารถหาผลิตภัณฑ์ภายในประเทศเองได้ด้วยนะครับ สำหรับมุมมองของเรานะครับเรามองว่า ITC เนี่ยมีการเติบโตที่ดีนะครับสอดคล้องไปกับการเติบโตภาพของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับจากการมีแบรนด์ ของสินค้าเนี่ยที่ได้รับความเชื่อมั่นนะครับจากผู้บริโภคจากเจ้าของสัตว์เลี้ยงเองรวมถึงแนวโน้มของการให้ความสำคัญของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับจึงทำให้ยอดขายในกลุ่มอาหารสัตว์เนี่ย พรีเมียมเนี่ยมีสัดส่วนที่สูงขึ้นนะครับโดยในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยทาง ITC เองเนี่ยก็มียอดขายอาหารสัตว์พรีเมียมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของยอดขายทั้งหมดเพิ่มขึ้นจากในปีก่อนหน้าที่อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับด้าน valuation และ recommendation เนี่ยเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้น ITC เนี่ยก็ได้ลดลงมาอยู่ในระดับเดียวกับช่วงที่เกิดปัญหาในการ destocking สินค้าในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยอัตราการเติบโตของกำไรเนี่ยก็ได้ลดลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามองว่า ITC ก็ได้มีการเติบโตเนี่ยที่ recover กลับมาเป็นปกตินะครับเราจึงมองว่าปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมีมูลค่าพื้นฐานที่ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับและถึงแม้ว่าอัตราการเติบโตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยจะทรงตัวจากในปีก่อนนะครับเนื่องจากมีในส่วนของรายการพิเศษนะครับจากการกลับรายการตั้งสำรองรวมถึงผลกระทบทางภาษีจากการ adopt ใช้ตัว global minimum tax นะครับแต่ภาพรวมการดำเนินงานของ ITC รวมถึงการแข่งขันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับเราจึงยัง maintain ราคาเป้าหมายสำหรับหุ้น ITC เนี่ยที่ราคา ยี่สิบจุดสาม บาทครับ
อืมโอเค พี่ถามนิดนึงคือคือจริงๆอย่างที่เราเคยคุยกันเนาะว่ามันผ่าน growth stage แบบแรงๆมาแล้ว อย่างที่เมื่อกี้จัวพูดไปก็คือ ในช่วงที่ผ่านมามันมีบางปีที่แบบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจากนี้มันก็คงกลับมาโตอยู่ในกรอบบริเวณประมาณสักแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ แต่ถามนิดนึงครับ ในเชิงของตัวราคาเนี่ยโอ้มันก็ลงมาค่อนข้างแรงนะ จนทำให้ตอนนี้ พี อี band นะครับลงมาเทรดอยู่ในกรอบบริเวณประมาณลบสอง standard deviation ที่ พี อี มาสัก สิบสาม เท่าเนี่ยนะแต่ว่าก็ต้องบอกนะ growth เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจากจากห้าสิบเอ่อห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะโตลงมาเหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเนี่ยนะครับคำถามคือเรามีโอกาสไหมที่เราจะกลับมาชอบ ITC คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนโทนเราไปอยู่ใน เอ ไอ ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะไมกี้เชิญตอบคำถามนี้เลยครับ
ได้ครับ ก็ <coughs> อันนี้เป็นธีมของเรานะครับ เอ่อ โอเค ก็อันนี้เป็นเหตุผลที่เราปรับคำแนะนำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็น outperform นะครับ คือเราเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ย
อืม
น่าจะ under value เกินไปแล้ว แล้วก็ตลาดน่าจะกังวลเรื่องของ global minimum tax rate มากจนเกินไป นะครับ ซึ่งทีนี้ต้องบอกว่าไอ้ตัว global minimum tax rate เนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อความสามารถในการแข่งขันในธุรกิจ pet food ของ ITC นะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าดูถ้าพี่บอมเห็นตัว พี อี band จะเห็นได้ว่ามันเทรดลงมาลบสอง เอส ดี นะเมื่อเทียบกับอันนี้คือต่ำกว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่มัน มีเรื่องของ destocking ต่างๆสถานการณ์ตอนนั้นคือแบบเลวร้ายมาก ซึ่งณปัจจุบันน่ะมันมันดีกว่าตอนนั้นแบบหลายเท่ามากแต่ว่าตลาดอ่า misprice ไปก็คือแบบให้มูลค่ามันแบบต่ำกว่าตอนนั้นอีก นะครับคือเราอะคิดว่าณราคาคือแน่นอนว่าอุตสาหกรรมมันก็คงไม่ได้ปีที่แล้วอ่ะมันมันเป็นการภาพของการ recover กลับขึ้นมานะครับณจากหลังจากเนี้ยมันก็คงโตใน normalize stage ก็อาจจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบ นะครับคงไม่ได้โตแบบยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนปีที่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างแย่เลยเนี่ยผมคิดว่า
อืม
multiple เนี่ยไม่ควรจะเทรดต่ำกว่าลบหนึ่ง เอส ดี นะเมื่อเมื่อเมื่อเราเอ่อดูแบรนด์นะเพราะฉะนั้น
อืม
อันนี้เราเราเราคิดว่า <coughs> สามารถเล่นได้นะครับในเรื่องของในเรื่องของแง่ของ valuation ที่มันแบบ mismatch กับ potential ของการเติบโตของของตัวบริษัท อันนี้ก็ก็ก็เป็นธีมของของเรานะครับคือเรา even peg target price เราที่ ประมาณ ยี่สิบ บาทเนี่ยคือ peg อยู่ที่ลบหนึ่ง เอส ดี นะอันนี้ผมมองว่าค่อนค่อนข้างค่อนข้าง
อืม
conservative นะครับจริงๆมันควรที่จะ เอ่อถ้าตาม logic มันก็ควรที่จะเยอะกว่านั้นนะครับแต่ว่าเอ่อ upside มาสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างก็ก็ conservative ในระดับหนึ่งครับพี่บอม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยไมกี้กำลังจะบอกว่าโอเคมันอาจจะกลับไปเล่นในกรอบแบบบวกหนึ่งที่แบบยี่สิบเท่าอ่ะยากเพราะว่าอัตราการเติบโตมันก็ชะลอลงมาแต่ว่าลบสองเนี่ยอาจจะเกินไปนะครับไมกี้ก็เลยมองว่าระดับลบหนึ่ง
ยากยากครับ ใช่
standard deviation เนี่ยคือระดับที่มันค่อนข้างเหมาะสมซึ่งระดับลบหนึ่ง standard deviation ตรงนี้ก็คือ พี อี ประมาณสักสิบหกเท่าถ้าเทียบกับปัจจุบันตอนนี้ก็เปิด upside ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อาจจะเล่นขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับก็มองเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับไมกี้ภาพที่มันดีสำหรับ ITC ที่ออกมาใน meeting อ่ะไมกี้คิดว่า เอ ไอ มันจะคล้ายๆกันไหมหรือว่าจริงๆคือมันอาจจะเป็นแบบคนละ story กัน
ผมว่าเอ่อ overall ก็น่าจะเป็นคือต้องบอกว่าตัว เอ ไอ เนี่ยเขาจะค่อนข้าง มีการเติบโตที่ยุโรปที่ค่อนข้างดีนะครับคือต้องบอกว่าภาพของตลาดเนี่ยคือถ้าถ้า ยู เอส เป็นหลักเนี่ย ยู เอส มันจะเติบโตช้าลง นะครับ อ่าถ้าบริษัทไหนที่มันอ่ามีสัดส่วน อี ยู ที่มันมันมันมากขึ้นซึ่งปีแล้วอ่ะ เอ ไอ ก็ไป tackle ตัว อี ยู เพิ่มเติมมากขึ้นนะผมคิดว่าเอ่อภาพของ เอ ไอ ก็น่าจะออกมาดีไม่ไม่แพ้กันนะครับพี่บอม
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นก็คือในฝั่งของตัว ITC นะครับก็ไม่ได้เล่นแบบหวือหวาแต่ถามว่าปัจจุบันตอนนี้มี upside เลื่อนขึ้นไปจากลบสองเป็นลบหนึ่ง standard ที่สักสิบสองเท่าไหมมีโอกาสนะครับ